Hi สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับบีมช่อง beam thana อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ พัทยาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน 2 วัน 1 คืนนะคะ ที่พัทยานะคะ ไปดูกันว่าจะฟินแค่ไหน เพราะวันนี้อากาศดีมาก Hi ค่ะ เปิดกี่โมง ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่แรกแล้วนะคะ ก็คือร้าน Sunset นะที่เขาอยู่ริมหาดพัทยาเลย เดี๋ยวไปดูภายในร้านกัน ตอนนี้คือเข้ามาในร้าน Sunset แล้วนะคะ แล้วก็ได้เป็น lemon tea มานะคะ ทุกคนก็คือ นี่เป็น feel คือร้านเขาแบบว่าไม่ใหญ่มากนะคะ feel ที่นั่งข้างในอ่ะมองออกไปอ่ะจะเห็นทะเลเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคือน่ารักมากอ่ะกาแฟก็ อร่อยอยู่ วินมากน่าวินมาก อันนี้คือนั่งถ่ายรูปกัน
ไปค่ะแบบวันนี้ผมไม่ได้แล้วอ่ะ
เออทำไมอ่ะเอาผ้าโพกดีไหมอ่ะ
ผูกกับคลิปเนี้ย
ลองโพกไหม ลองก่อนไหม
เอ๊ะอะไรเนี่ยเอ้ยถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายไปตั้งนานแล้ว เป็นฟิวเพราะว่าถ้าแบบลองหัวแบบ จะเอาผูกตรงไหนผูกข้างล่างหรือว่าผูกข้างหน้า
ผูกแบบไหนดีกว่ากัน เอ๊ะผูกอันนี้ แปลก
แสงดีมาก วันนี้มาในธีม
ๆเขาให้ลูกเสือ
เลือดนาลีสาว
เจอเลย
วิวดีมาก แสงดีมาก บรรยากาศดีมาก ดีไปหมด ฟินอะ เริ่มยมแล้วจ้ะ
หรูมากอยู่ในป่าที่แบบที่สุด
เป็นไงบ้างจ๊ะ
ยอมมากแล้วดู
แล้วอยู่ดีแม่งมีแอป
แต่ได้รูปไหม
หน้าดิ
เข้ามาเว้ย
โอ้ได้รูปเยอะมาก
แต่ว่ามันเที่ยบ้านเลยรวยจังวะ
เยี่ยมแต่ว่าฝนตก
10 ล้าน
แกแล้วตกทั้งวันตกตั้งแต่มา
เริ่มต้นทีเดียว 10 ล้านเลยโอ้โห
ฝนตกแล้วคือมีแดดแค่แบบพอมีแดดปุ๊บต้องรีบถ่าย ตอนนี้หาร้านกินข้าว แถวนี้น่าจะยากอ่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบ
แวะโดบกัญชาดีกว่า
โอ้ my god
โอ้ยขำกันตลอดทางเลย
แค่นี้ยังขำไม่พอ
จอยกันสุด
feel เหมือน นั่งแท็กซี่เลยอ่ะ
ไปไหนแล้วน้อง ไปไหนน้อง
ลุงเปิดเพลงลุงเปิด
ไปไหนแล้วน้อง
เออ เพลงมาพัทยา
เธอฟังกันตึมสกาสกากันตึม
นกกลุ่มดีบินข้ามไปเตย
นกกุมลีบินข้ามปลายเตย
สูงมุงกระเทย นักร้องยิ่งยง
น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเธอ น้องซ่าน้องรัก ถ้าชอบน้องจริงเออ น้องเจนะพี่ก็รัก หัวใจไม่ต้องรักแล้วก็ว่ารักแต่ว่าหัวใจของพี่ยกให้น้อง
พอแล้วเดี๋ยวเมมเต็ม
แทบจะทั้งเพลง
เราจะกินเมนู ส้มได้ไหม ตามขวาจัดไป ได้เลย หรือว่าจะกินตำเรา ตำเราคือไม่มีปู ไม่เคยกินแต่ก็คือมันคือตำปลาร้าแหละแต่ไม่มีปูอะไรเงี้ยแล้วก็จะใส่แบบบางร้านเขาจะใส่แบบนี้
นี่ทีนี้อะไรอ่ะ
อืม
อันนี้อะไร
มันเหย่
ไม่ใช่
เรียกว่ามีลูก
เพราะฉันมีทุกคนในนี้แล้ว
บีมด้วย
กดลงมาเลย เอาเก็บรูปแบบไม่ดูกัน ขับไม่เห็น ไหนอะ
ตอนนี้คือกำลังเช็คอินกันนะจ๊ะ เราอยู่ที่โรงแรม glow pattaya นะคะทุกคน แต่แบบมาถึงก่อนเวลาก็น่าจะต้องรอห้องก่อน ยังไม่ได้ให้ดูแบบว่าชุด outfit เต็มๆเลยเนาะ อันนี้ก็คือเป็น outfit เรานะคะ เป็นชุดของโลวิโตเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ จะกดเอาลิงก์ใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะ ตอนนี้ก็คือถึงโรงแรมแล้วก็เช็คอินเข้าห้องได้แล้วนะคะ เราอยู่ที่ glow pattaya นะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมแบบว่าห้องกันห้องเขาดีงามมาก แต่ว่าเหมือนเราจองกันมาแบบผิดพลาดนิดนึงก็เลย ไม่มีบุฟเฟ่อาหารเช้า คือแบบ เศร้ามากคือจองกันมาผิดก็ว่าคือเราได้ในราคาที่แบบถูกมากนะคะ1,000 กว่าบาท 1,400 ก็คือตกคนละ300 กว่าบาทเอง4คนนะคะ เพราะว่าจองมาในแอป Agoda เนาะทุกคนใครที่อยากได้ถูกๆก็คือลองหาใน Agoda หรือว่าในแอปต่างๆเอานะคะ ทุกคนคะ
ไปไหนเนี่ย อันนี้คืออุณหภูมิ
ทุกคนคะใช้ไม่เป็น เอ้าเฮ้ยแอนปิดแอร์ทำไม ห้องเขานะคะห้ามสูบบุหรี่ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาห้ามนำทุเรียนเข้ามาแล้วก็ห้ามนำมังคุดเข้ามา นี่มาถึงชั้นบนแล้วนะ น่าจะได้นะ หลังจากที่เล่นน้ำกันไปพักหนึ่งแล้วก็ เขามีบาร์ นะคะ เราไปสั่งเบียร์กินสักป่องสองป่องดีกว่า อุ้ยแล้วตอนนี้คือเป็นเวลาแบบว่า special time เนาะก็คือเขา ซื้อ2แถม1
อะไรดิอุ้ยหัวจะ มึง หัวแสกกลางเวอร์
ลูกแพะ สภาพ ตอนนี้คือแต่งตัวกันเสร็จหมดแล้วนะคะ แต่ว่า ยังถ่าย story ไม่เสร็จค่ะ นั่นน่ะยังตกเรื่อยๆเลยนะคะ
หิวข้าวกันแทบตายนะแต่ว่า
ถ่าย story เมื่อคุณมาเที่ยวกับผู้หญิง4
ไม่ไปกันสักที
คน คนละมุม ให้ดูออฟฟิศกัน พร้อมจ้ะ ไปจ้ะ หาข้าวกินก่อน <laughs> กินข้าวออกตรงไหนอะ
เกือบชนกันจบ
มันไม่เลื่อนหรอก หาข้าวกินจ้าก็คือกำลังเดินไปร้าน แต่ว่าจะหาข้าวกินกันก่อนนะคะ ที่พักอยู่ตรงนู้นและร้านที่เราจะไป ตรงนั้น ใกล้มาก คือหิวข้าวมาก แต่ว่าตอนนี้3 ทุ่มยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย หิวเกินแก อาหารตามสั่งเปิดไหมอ่ะ ค่ำคืนนี้เรา อยู่ที่พัทยา ชายหาดคนเยอะมากค่ะ ไม่ได้ลงไปค่ะ นั่งมองเขาเที่ยว
มาได้เลย
สวยยากว่ะ
แต่ละอัน
ไม่น่าแน่นอนหรอก
ไม่ได้นอน ไม่ได้นอนแน่ๆไม่มาเล่นด้วยกันมาเล่นเร็วๆลุกมาก่อนลุกมาถ่ายรูปด้วยกันก่อน
มาถ่ายรูปก่อนเร็วถ่ายรูปเฉยๆ
ไม่ถ่าย
รูปเฉยๆ ให้จ้า เช้านี้ ชุดเดิม ไปว่ายน้ำกันอีกรอบ ปะปั๊บปั๊บ Morning Day 2ค่ะตอนนี้กำลังจะไปว่ายน้ำกันนะก่อนที่ เพราะว่าคนอื่นยังไม่ตื่น ตื่นกันมา2คน ได้ข้าวกินแล้วทุกคน แล้วดูกิน4คน เยอะมาก ไปกลับบ้าน ให้สาวคาเฟ่ทั้งหลาย ไม่มีใครกดไอแอนกดอะไรได้ไหม
อันนี้มีเงินมาจำกับทางโรงแรมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนรอเช็คห้องสัก5 นาทีนะคะแล้วก็ถ้าเกิน5 นาทีติดต่อได้เลยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ นี่เช็คเอาท์ออกกันแล้วนะจ๊ะ สภาพพวกเรา
กลัวมาก
ว้ายข่าวมาก
แกทำไมฉัน
รอเขาเช็คห้อง สภาพพวกเราคือเหมือนแบบ มาอยู่หลายวันอะ แต่นี่ก็คือมาอยู่1คืนเท่านั้น เรารอเขาเช็คห้องแล้วก็ออกได้แล้วจ้ะ เช็คเอาท์ออกเรียบร้อยจ้าทุกคน กำลังจะไปคาเฟ่กันต่อแล้วขอเอาของเก็บก่อน สี่สาวคือว้าวุ่นวุ่นวายกันเวอร์ มาแล้วจ้าจุดแรกของวันนะจ๊ะคืออยู่ที่ ตรงนี้เลย มันคือจุดที่เขาถ่ายรูปเหมือนแบบ feel เกาหลีกันนะทุกคนเราปักหมุดมาที่ City Coffee pattaya นะคะขึ้นมา แกวิวสวยจริงแต่คนเยอะแต่ร้อนมากมาตอน
ร้อนมาก
เที่ยง มาตอนเที่ยง แดดลงหัวตรงกลางแบบนี้
แล้วถ่ายรูปมาตาก็จะอยู่
ไปถ่ายรูปกันจ้ะ
ไม่ใช่เขา
สวยมากเดี๋ยวรูปหน่อย โอ้โหมืดหมดเลยมองไม่เห็น กลางวันคือ ตายตายได้เลย ตายได้เลย ตายได้เลย แดดตอนกลางวันก็คือตายตายตาย
จริงสีมันขึ้นจริง
เมื่อเรามาถ่ายรูปตอนเที่ยง 10 นาทีเท่านั้นแหละ <laughs> พอ แดดคือฉ่ำเกินแก ไปบ้านเลคาเฟ่ต่อ อยู่ที่ walking street
มองไม่เห็นถ่ายไปก่อน
ไปกันต่อ อันสองกันต่อด้วยชุดใหม่ของวันอีกแล้ว ทุกคนเปลี่ยนชุดจ้ะ ร้านคืออยู่ใน walking นะ ร้านอยู่ตรงนี้ ไปหาของฝากกันจ้ะ แล้วแต่ยังไม่พอใจหรอก
อยากกินปลาหมึก
เอาจริงป้ามาทะเลยังไม่ได้กินอาหารทะเลเลย
คือแบบยังไม่ได้ ขอสักหน่อยแล้วกันนะ
ได้มาแล้ว เต็มแล้ว
คืออยากให้เห็นเยอะ
ปลาหมึก น้ำจิ้มซีฟู้ด อ๋อ
ๆลองกินตาม
ชนชน
ไข่ใช่ไหม
ไข่มึงไข่จัง
มาก
โอ้ ไข่อร่อยอ่ะ
รักไข่อ่ะ
bye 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 เร็ว bye bye ปิดคลิปเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye
Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Baby girl, you are so pretty, pretty, pretty.